พ่อหนุ่มใจร้อนที่พร้อมปะทะอารมณ์กับทุกคนที่ผ่านเข้ามา วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของบาคุโก คัตสึกิ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ บาคุโกนั้นเกิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายน มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เขาเป็นคนที่ค่อนข้างหยาบคาย ก้าวร้าว ชอบเอาชนะ และมักมีปัญหากับมิโดริยะเพื่อนในวัยเด็กของเขาอยู่เสมอ จนเขานั้นตั้งฉายาให้มิโดริยะว่าเดกุ ที่แปลว่าไร้ประโยชน์ และไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จเลย และตัวเขานั้นมีเป้าหมายเดียวในการเป็นฮีโร่ นั่นก็คือแซงหน้าฮีโร่อันดับหนึ่งอย่างออไมท์ให้ได้ อัตลักษณ์ของบาคุโกนั้นก็คือการระเบิดที่เมื่อบาคุโกนั้นหลั่งเหงื่อที่มีลักษณะคล้ายไนโตรกลีเซอรีนออกมาจากฝ่ามือ เขาก็จะสามารถจุดชนวนได้ตามคำสั่ง และสร้างการระเบิดอันรุนแรงได้ โดยยิ่งเหงื่อออกมามากเท่าไหร่ การระเบิดของเขาก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น แต่ทว่าหากเขาใช้พลังนี้มากเกินไป แขนของเขาก็จะเกิดอาการปวดได้ บาคุโกนั้นมีความเข้าใจเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้อัตลักษณ์ของเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ Best Genius ผู้เป็นโปรฮีโร่อันดับต้นๆ ยอมรับในตัวเขา ไม่เพียงแต่บาคุโกจะสามารถใช้ระเบิดในการโจมตีได้เท่านั้น แต่เขายังสามารถใช้การระเบิดเหล่านี้เพื่อขับเคลื่อนตัวเอง และเคลื่อนที่ไปในอากาศด้วยความเร็วสูงได้อีกด้วยทำให้เขาสามารถบินและพุ่งเข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งเขายังใช้ความสามารถนี้ในการหลบหลีกการโจมตีที่พุ่งเข้ามาหาเขาได้ แม้จะอยู่ในอากาศ โดยคลื่นกระแทกจากระเบิดนั้น ก็ยังสามารถใช้เป็นเกราะป้องกันได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับข้อมูลคร่าวๆของพ่อหนุ่มหัวร้อนบาคุโกคันสึกิที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ